สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำถาดแยกเหรียญนะครับ เป็นถาดที่ออกแบบมาให้ใช้สำหรับเก็บเหรียญนะครับ เก็บเหรียญก็ได้แยกเหรียญก็ได้นะครับ แต่มันไม่ได้แยกให้อัตโนมัตินะ เราต้องมาใส่เองนะครับ อันนี้เนี่ยก็ทำด้วยพลาสติกนะครับ ก็ค่อนข้างหนาทีเดียวนะครับ มีขายทั่วไปนะครับ ในเว็บทั้ง Lazada และ Shopee นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่เอาไว้เก็บเหรียญจัดระเบียบเหรียญนะครับ แยกเหรียญหรือว่าจะเป็นของให้เด็กๆได้ฝึกออมเงินก็ได้นะครับ ให้เขาแยกเหรียญใส่แต่ละช่องนะครับ แต่ละช่องเนี่ยมันจะใส่ได้ห้าเหรียญ แล้วมันก็จะมีตัวเลขกำกับว่าพอครบห้าเหรียญแล้วจะเป็นเท่าไหร่จะเป็นจำนวนเท่าไหร่ ก็ช่องแรกเป็นสิบบาทห้าบาทเหรียญสองบาทเหรียญหนึ่งบาทเหรียญห้าสิบสตางค์แล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ถ้าเราใส่ทุกช่องเต็มทุกช่องเลยก็รวมแล้วจะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ อันนี้เราแยกเหรียญไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ไม่มีไม่ยากอะไรใส่ไปเลยนะครับ แต่ละช่องก็ใส่ไปเลย มันพอครบห้าเหรียญมันก็จะเอียงออกอีกด้านหนึ่งพอดี มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสิบบาทเนี่ยค่อนข้างพอดีเลยนะครับ ใส่แล้วมันก็จะลงล็อกทุกๆห้าเหรียญนะแบบนี้เลย ใส่อยู่บางช่องสี่เหรียญเราก็ต้องจัดให้มันเต็มนะครับ ถ้ามันเต็มช่องเนี่ยมันจะพอดี อย่างนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นับไปในตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญห้าเนี่ยมันจะมีหลายรุ่นนะครับ เหรียญรุ่นบางรุ่นหนา ซึ่งปัญหามันก็คือว่าบางทีเนี่ยมันจะไม่ได้ห้าเหรียญนะครับ ถ้าเป็นรุ่นบางเนี่ยมันจะได้ห้าเหรียญ ถ้าเป็นรุ่นหนาเนี่ยมันจะได้แค่สี่เหรียญ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ ก็ต้องยัดเหรียญลงไปนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเอาไว้แยกเหรียญให้เหมือนกับว่าเป็นระเบียบก็พอนะครับ มันจะห้าเหรียญมั่งสี่เหรียญมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เหรียญไซส์อื่นเนี่ยค่อนข้างพอดีหมดนะครับ จะมีห้าบาทแล้วก็ช่องนี้เป็นเหรียญสองบาทนะครับนะครับเหรียญสองบาทก็เหรียญสองบาทก็ทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าทั้งเงินทั้งรุ่นที่เป็นสีเหลืองทองทองนะครับ ก็ได้หมดนะครับ ก็ต้องดูนิดนึงว่าบางทีไม่เต็มไม่เต็มห้านะครับ ก็ใส่เต็ม แล้วก็เหรียญบาทนะครับ เหมาะให้เด็กๆได้ เป็นเหมือนกับกระปุกออมสินนะครับ ให้เขาได้เรียนรู้ก็ดีนะครับ หรือว่าเป็นของใช้ประจำบ้าน ใส่ไว้ในลิ้นชัก เราก็ เป็นระเบียบเราก็เวลาเราได้เหรียญมาเราก็มาแยกใส่ช่องนะครับ ก็เพลินดีฝึก จะว่าฝึกสมาธิก็ไม่เชิงนะครับ ถ้าใครมีเหรียญเยอะก็มาใส่ใส่ไว้มันก็เพลินดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ ห้าสิบสตางค์ก็คือตัวนี้ นะครับ อ่าใส่พอครบห้าเหรียญมันก็จะเอียงไปเอียงมาพอดี เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็เป็นตัวนี้ นะครับ โอ้ยอ่านะครับ ก็ถือว่าควรมีติดบ้านไว้นะครับ ก็ดีนะครับ อันนี้ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ได้ที่ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ เว็บออนไลน์ ราคาไม่ควรเกิน สองร้อย บาทนะครับ เพราะอันนี้ซื้อมาก็แค่ร้อยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่ง โอเค นะครับ ก็เปลี่ยนจากรกๆแบบนี้มาจัดระเบียบเป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ